สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำปี 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงโดยรวมนะคะ ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีพฤษภในอิทธิพลของไพ่ดีเนี่ยก็ค่อนข้างมากกว่าไพ่เสียหายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขยันเรื่องของความมุ่งมั่นนะคะ เรื่องของการช่วยเหลือก็ยังเข้ามาเป็นปีที่มีความคิดรอบคอบ เป็นปีที่พยายามบริหารจัดการทุกอย่างนะให้อยู่ในกรอบให้มากที่สุดนะนี่ถือว่าดีมากๆ แล้วยังมีอิทธิพลของไพ่การเรียนรู้การศึกษา หรือไพ่ผู้ใหญ่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นปีที่ส่วนที่ดีก็คือเราสามารถมองเห็นจุดด้อยแล้วทำให้เป็นจุดเด่น แล้วสามารถที่จะเห็นคนดีๆ เข้ามาให้การช่วยเหลือหรือตอบปัญหาให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภได้ แต่ส่วนที่เสียเนี่ยก็คืออาจจะมีความว้าวุ่นใจนะในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ เรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆ ยังเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ แต่ถือว่าถ้ามองโดยรวมเป็นคนที่เก่งนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะ ความเก่งการเสียสละนะ หรือไพ่ของคนที่มีความคิดที่เหมือนกับอยากจะช่วยเหลือคนน่ะนะ และทำให้เกิดโอกาสทุกเรื่องอย่างเงี้ยนะคะ นี่ถือว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปี 2566 มันไม่ใช่แต่ความก้าวหน้ากับเรื่องของการทำชีวิตของตัวเองให้ดี มันจะเป็นเรื่องของการผลักดันหรือการช่วยเหลือคนอื่นด้วย แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมมากยิ่งขึ้น ไพ่เสียหาย มีไพ่ใบใหญ่อยู่2ใบเลยนะ ไพ่หอคอยกับไพ่คนถูกแขวน ไพ่2ใบนี้เป็นอิทธิพลของไพ่ความว้าวุ่นใจ ไพ่ปัญหาสุขภาพ เรื่องอุบัติเหตุ เหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แต่นะคะถือว่ายังมีดวงที่ดี เลยเข้ามาพลิกร้ายให้กลายเป็นดี แล้วทำให้เกิดโอกาสนะคะ กับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยนะคะ และตำแหน่งของหัวหน้านะก็เป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง และตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยเป็นตำแหน่งที่ดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตำแหน่งของตัวบ้าน มีสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลนะคะ แล้วก็คนในบ้านก็เป็นคนที่ใจบุญใจกุศลด้วยนะ จะเป็นปีที่เรามีการทำบุญขึ้นบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีนะคะ การเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของกุศล แล้วก็อาจจะนะมีข่าวดีเรื่องของการเรียนการศึกษาของคนในบ้าน หรือว่าการงานต่างๆ ก็ถือว่าดีมากๆ เป็นปีที่ดวงผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือคนในบ้านทุกเรื่องเลยนะ ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่แคล้วคลาดนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ต้องระวังนะอาจจะเป็นปีที่เรามีปัญหากับญาติก็ได้ หรือว่าญาติอาจจะมีข่าวไม่ค่อยดี เรื่องของการเจ็บการป่วยนะ เรื่องของการทำธุรกิจหรือการลงทุนร่วมกัน อาจจะยังไม่ใช่ปีที่ค่อนข้างสดใสเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นตำแหน่งนี้อาจจะต้องไประวังนิดนึง เรื่องของสัญญา เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ และตำแหน่งของบริวาร จะได้บริวารที่ดีมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานบริวารที่เป็นมิตรบริวารที่เข้ามาทำให้กิจการงานนะคะส่งผลดีและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะเป็นปีที่จะนำข่าวดีข่าวมงคลมาให้หรือนำในเรื่องของโชคลาภการเงินหรือนำความสำเร็จทุกเรื่องมาให้เลยนะคะและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะเป็นปีที่ต้องระมัดระวังนะกับเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนี้ให้ไปปรับแล้วก็เรื่องของสัญญาเรื่องของการค้ำประกันต่างๆหรือเอกสารบางอย่างต้องตรวจสอบให้รอบคอบในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะถือว่าปีนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะแต่เป็นการช่วยเหลือที่มีผลตอบแทนนะรวมถึงคนที่เกิดราศีพฤษภเองนะคะอาจจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วย นะส่วนใหญ่คนราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเป็นฝ่ายช่วยเหลือเขามากกว่านะแต่ถือว่ายังไงถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกันเกิดราศีพฤษภเนี่ยคะยังเป็นปีนะคะที่ยังมีปัญหานะคะให้ต้องนะคะแก้ไขอยู่บ้างแต่ก็เป็นปีที่จะส่งผลดีนะเพราะยังมีอิทธิพลของไพ่การทำงานที่ดีนะคะโดยเฉพาะไพ่งานเนี่ยขึ้นมานะคะถึง3ใบเลย นะเรื่องของการทำงานเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศหรือทั้งใกล้และไกลหรืออาจจะมีคนมาติดต่อธุรกิจการงานไม่ใช่แต่คนไทยละอาจจะเป็นคนแถวๆเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานแล้วทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนนะคะในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างก็คือการประสานงานกันน่ะกับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจหรือว่ากับหุ้นส่วนคู่หูอันนี้พยายามไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังไงก็เป็นปีที่เคลื่อนไหวหรือเดินหน้านะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นปีนะที่จะมีเรื่องของรายได้การเงินที่มาจากงาน รายได้การเงินนี้ยังส่งผลในด้านดีนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงครึ่งปีที่เราต้องวางแผนการเงินนะหรือการลงทุนให้อยู่ในกรอบนะคะอย่าพยายามลงทุนอะไรมากๆในช่วงต้นปี นะคะแล้วก็ คิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะตั้งแต่เดือนมิถุนายนลงไปอ่ะการเงินจะกลับมามีสภาพคล่องแล้วก็ลงทุนได้ผลประโยชน์การเงินนะคะได้มากกว่าช่วงต้นปีนะคะถ้ามองเนี่ยรายได้การเงินช่วงต้นปีเนี่ยไม่เสียหายแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังรายได้การเงินจะมากกว่าพูดอย่างนี้เลยนะคะหรือถ้าเรามองในเรื่องของการลงทุนล่ะลงทุนในช่วงไหนดีที่สุดคือครึ่งปีหลังอ่ะ จะลงทุนแล้วเกิดประโยชน์ในเรื่องของการเงินมากที่สุดแต่ถ้าเราอยากจะลงทุนนะคะในช่วงต้นปีได้ไหมลงทุนได้นะก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนไปก่อนแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวนะคะในช่วงครึ่งปีหลังของปี66นะคะรายได้การเงินก็จะค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยก็ยังถือว่าเป็นปีที่เรามีโชคในเรื่องของการเงินนะคะหรือยังมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการเงินอยู่แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คืออิทธิพลของไพ่เสียหายที่เข้ามาสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังต้องระวังเพราะว่าบางคนยังมีหนี้มีสินให้ต้องจัดการอยู่แล้วก็ดวงของการค้ำประกันเนี่ยก็ยังต้องเตือนว่าเป็นปีที่ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินนะอาจจะรั่วไหลออกไปนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินก็ยังต้องรอบคอบนะ รวมถึงนะคะตำแหน่งของญาติพี่น้อง ตำแหน่งของคู่ครองคนรักหรือตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ อุปถัมภ์กันน่ะหรือส่งผลดีกับเรื่องของการเงินเท่าที่ควรในช่วงปี 2566 ด้วย ฉะนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยง อาจจะถามว่าสามารถลงทุนกับญาติได้ไหม ลงทุนกับเพื่อนได้ไหม ลงทุนได้แต่ไม่ควรลงทุนช่วงต้นปี ควรที่จะไปลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังของปี 66 นะคะ จะเกิดโอกาสมากกว่านะคะ ฉะนั้นถือว่าคนที่เกิดราศีพฤษภอย่าใจร้อนกับเรื่องของการใช้จ่าย ให้วางแผนหรือจัดการให้ดีนะ การเงินการทองในปีนี้ ถือว่าถ้าเราวางแผนดี การเงินจะเป็นช่วงปีที่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่าคนโสดเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ความรักยังไม่โดดเด่นนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ความรักเนี่ยนะคะ ปรากฏไพ่พ่อม่ายแม่ม่าย อาจจะนะคะ พบคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือพบรักช้า พบรักต่างวัย นะ หรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือแม้แต่คนที่เกิดราศีพฤษภเองอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนแล้วนะ มีการหย่าร้างมาก่อน ทำให้เรื่องของความรักนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ปีที่โดดเด่น แต่ถือว่าจะเป็นปีที่มีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อน เข้ามาขอพัฒนาความสัมพันธ์ ฉะนั้นปี 2566 อาจจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆ จะทำให้เรื่องของความรักส่งผลดี แล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ไม่ใช่ความรักที่จะรักกันอย่างเดียว แต่จะเป็นความรักที่ต้องเข้าใจกัน อยู่ด้วยกัน ไปทำบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้การช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่องด้วย ฉะนั้นถือว่าจะมีคนแบบนี้เข้ามานะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่สร้างความหวั่นแหววให้เราเท่าที่ควร แต่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็ต้องไปปรับกัน ปีนี้เป็นปีที่ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหา มีความหึงหวง มีความระแวงสงสัย มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ต้องไปปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การปรับกันได้ หรือไพ่การช่วยเหลือกันอยู่ คือบางคู่ถึงแม้ว่า จะไม่มีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาแล้ว แต่อยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบดูแลลูกนะคะ หรืออยู่กันช่วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจไป ฉะนั้นก็จะเป็นความรักแบบนี้นะคะ ความรักอาจจะเป็นปีที่มีความหวานอมขมกลืน ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ก็ควรที่จะพยายามนะคะ ปรับกันให้มากๆ ความสัมพันธ์จะได้ดีมากขึ้น สุขภาพปีนี้ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่อุบัติเหตุ ไพ่การผ่าตัดนะ หรือปัญหาสุขภาพที่เป็นโรคเก่าโรคประจำตัวที่กลับมาเรื้อรังอาจจะเข้ามาด้วย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาเรื่องของช่วงล่าง บางคนก็มดลูกช่วงล่างนะ บางคนก็มีปัญหาบริเวณเต้านมนะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหายใจหรือการทำงานของปอด ซึ่งก็ต้องไปดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆหน่อยนะ แต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เป็นไพ่คุณหมอเก่งๆนะเข้ามาอยู่นะคะ ซึ่งก็จะเจอคุณหมอที่จะเข้ามาดูแลได้ อาจจะเป็นปีที่คนที่เกิดราศีพฤษภต้องไปตรวจสุขภาพให้บ่อยมากขึ้น จะได้มีเรื่องของการรักษานะคะ ที่ถูกต้องและก็ดีด้วย แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ที่ต้องไปดูแลหรือใส่ใจ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะ ซึ่งก็ต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ แล้วปี 2566 นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่พระเข้ามาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีด้วยนะ อาจจะเป็นปีที่คนที่เกิดราศีพฤษภเองอาจจะต้องสร้างกุศลให้มากๆ หรือมีคนมาขอให้ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการสร้างคุณงามความดี เรื่องของการสร้างประโยชน์ เป็นสิ่งที่จะเข้ามาเยอะในช่วงปี 2566 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปให้ทุนการศึกษา หรือแม้แต่การดูแลคุณพ่อคุณแม่พาท่านไปถือศีล พาท่านสวดมนต์ พาท่านไปทำบุญ หรือการไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็การทำหนังสือธรรมะนะคะ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หรือการสร้างโบสถ์วิหาร หรือแม้แต่เรื่องของการถวายพระประธานต่างๆ หรือการสร้างฐานนะคะ ในเรื่องของพระประธาน อันนี้ถือว่าบุญกุศลใหญ่จะเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ อันนี้ถือว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเป็นปีที่เราต้องสร้างกุศล แต่การสร้างกุศลในช่วงปีนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินเยอะ อาจจะเป็นปีที่คนที่เกิดราศีพฤษภเองอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างบุญนะคะ โดยใช้ในเรื่องของความสามารถ คือไปช่วยเหลือเขาเป็นสะพานบุญนะคะ แล้วก็อาจจะนะคะใช้ในเรื่องของกำลังหรือใช้แรงเนี่ยไปช่วยนะคะ ในเรื่องของ การทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ อันนี้จะถือว่าบุญกุศลส่วนนี้จะเป็นบุญกุศลที่ช่วยนะทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ได้นะคะ เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงปีนี้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ขอให้ปี 2566 เป็นปีที่สดใส นะ เป็นปีที่ก้าวหน้าทั้งเรื่องงานการเงิน ความรักและก็สุขภาพนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ และก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะ ที่คอยนะคะ กดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอยรับชมคลิปนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็หวังว่าคลิป การดูดวงเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถไปใช้ได้นะคะ แล้วจะขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปแบบนี้นะคะเรื่อยๆนะ แล้วก็ทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กับเรื่องของการดูดวงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีเงินทอง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ